Hey, Dallas. Follow me.
I'm tracking another assault team. They'll be there in about 30 seconds.
ทบทวนอยู่คนเดียวแม่งหนีกันหมดเลยทำพลาดที่ว่าเร็ว
They're sending in dozers.
โอ้ปัญหาทบทวนแม่ง
They're done holding back. Okay, time to get messy.
I picked up the sniper! We got a zapper here! Follow me! Follow me!
ก็โดนไม่ได้
One bag and counting.
แค่ร้อง
Two bags and counting.
แค่ร้องจากทบทวนทบทวนไม่
That's three bags.
ทำเยอะของ
That's four bags.
อาจเล่นทบทวนกัน
I wasted the shield! Killed the sniper!
ปิ๊บเยอะที่ไหนแดกแดกแม่ง แดก
Took out Electro!
หา ไม่ใส่ปี๊บเขาไม่ใส่คนรู้เรื่อง ปัญหาทบทวน หาไอ้เหี้ย ที่ไหน
Chains is down.
I took out Deadshot.
Hoxton is downed.
โอ้แม่ง ปรับเกม ปรับเสียงเพื่อน จอก็ยิ่ง
Five bags and counting.
มากเลย อยากเล่นเวอร์ชัน ปัญหาชีวิตเลยไม่ทบทวนไม่หาย
Dallas is downed.
I'm hurt real bad! Killed the sniper!
Chains has gone down.
Boys dead!
ระแวงเขามารับรู้เนาะไอ้เหี้ย รับเดียว
Hoxton's gone down.
ไม่เผื่อใจกันเลยได้เหี้ยอะไรวะ ทำครอบครัวไม่ก็เหมือนเดิมไม่น่าเบื่อชิบหาย หน้ากากป่วยนั่นเอง อ้าวร่วงหมดเหรอ
Fuck! Chains is in custody! Hoxton is in custody!
เด็กเก่า ย้อนไปจุดอื่นปืนกระสุนแม่ง เยอะกว่ายิงใส่แม่งโดดเดียวเลย มาแม่ง มีเกาะพร้อมเลยแป๊บเดียวร่วง
Just give up! Do you understand?
ขนาดวิดีโอนะหาย
Bulletproof!
ล้อไม่
Stand down!
หาเรื่อง
I need ammo! I need a medic bag! I need a medic bag!
ค่าแม่งเอวกันแม่งอย่างเงี้ยหมดเลยแม่งเห็นด้อยค่าแม่งประสบการณ์แม่งประดับแม่ง ครับใจแม่ง
Nicely done, people. But they're still around, so don't relax just yet.
Thanks.
AI แม่ง ฉลาดแม่งความรู้สึกแม่งเหมือนมนุษย์น่าจะเดิน
Hey! Follow me.
More cops on the way. They're in 30 seconds.
นัดเดียวแม่งร่วงเลย กระเป๋าหายไปไหนหมด
Cops have arrived, and they don't look happy. 6 bags and counting.
ฮัลโหล ตัวไม้ช็อต
That's 7 bags.
นับไปเรียนรางวัลที่หนึ่งเลย ตัวเรื่องเดียวเป็น รางวัลที่ครับ
Dallas is down.
แม่งยังไม่ได้ดูแม่งมาดูมันเป็นกระแสแล้วแค่เป็นกระแส อยากมาดูแล้วผมดูสปอย
Follow me!
I got the sniper.
พักหัวอะไร
I blew up the nader.
เรื่องหนานะแบบ ขาดของ ขาด ไหนบ้างเนี่ย ไม่กลับบ้านสบายไหมกู ไม่ตะกะป่วย แรงไม่ ก็หมดแล้ว ช่วงเดียวนะ การ
I need a medic bag.
เปิดได้ก็ไม่ทบทวนว่าไอ้เหี้ยมัน อ่านเล่นครั้งแรก เล่นตัวยังไม่ประสบการณ์เยอะ เขาจนปกติแล้วทำอะไรจะเล่นกว่า นี่ราคาเต็มไม่ขายของเกมนะ แม่งก็
I killed Captain America.
จัด แม่งซ้อมไม่งานเดียว แม่ง
It's a nader.
อ๋อ
I need a medic bag.
มาได้ไหม หมอมาช่วยจะบอกด้วย
I need ammo.
กลับ อย่าให้
Guess they ran out of cops. Take a deep breath, but don't let your guard down.
ล็อกเกอร์ไปได้ ไหมฮัลโหล ผมครับฉลาดอยู่ ตายท้ายทีมเนี่ยตายเนี่ย ล็อก ยังเวลหนึ่งอยู่เลยเนี่ยให้ตายเถอะ เฮ้ยตาย ให้จัด เดียว ค้าง
Police assault incoming.
ไอ้เหี้ยมาค้าง
30 seconds.
โอ้ย กดยาก กดยาก <laughs> โอเค เล่นส่วนตัวก็ค้างแบบนี้นะ ไม่ครบตัวเหมือนไปเดทประสบการณ์อดีตเลย บวกไม่ปรับจอ
Okay, time to get messy.
ประมาณนั้น
Follow me!
โอ้ ตัว
I picked up the sniper!
แม็ก พักไหมเนี่ย เยอะไม่ไปอันนี้มาเฟีย
I got the sniper!
ตาย ไปรับรู้เขาไอ้ ตาส่วนตัว จะ ไปดูตัวอดีตนึง ตอนไหนมันเก่งกัน เก่งตอนไหนมัน ฆ่าตัวไม่บ้าขนาดดักไม่ได้ เรื่องส่วนตัวเล่นส่วนตัวเลย
You can leave whenever you want, but I say grab as much as you can before you go.
ให้เขาเรื่องเขา การ ขอมา
That's 9 bags.
I got the sniper!
เยอะบ้าคนเดียวจัด นานแต่
That's 10 bags.
คนอยู่ เกิดยังไง การ
I need a medic bag! I need ammo!
Sniper ไม่ให้เปรียบ คนตัวเป็นมิดแบ็กเลย ว่าเล่นบ่อย
Get fucking moving!
ทีเดียวทีไม่ ได้ไม่คุ้ม
Two left.
โอ้ บอกปืนเบลเยียมอะไร
I got the sniper! I need a medic bag! I picked up the sniper!
ให้ไปเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่ได้ไม่ได้มา เสียงแล้วไม่รู้เลย ไม่ตาย เฮ้ย วาจาไม่หยุดเลย วาจาสิ้นคิดอารมณ์ร้อน
Step away! You will never get through!
Somebody help Hoxton.
I'm hurt real bad!
Somebody help Chains.
Cops are out to fucking get you! They're not retreating until you're dead!
เก็บเรื่องเนี่ย
Give up! I'm bulletproof!
Fuck! Hoxton's in custody!
Defensive formation! Take cover!
Killed the cloaker! I need a medic bag! I need a medic bag!
God damn it!
ตอบยาได้ไหมไม่อยากอันนี้แล้วเสียดายประสบการณ์
Chains is in custody!
I got you covered!
ท้าทายเที่ยวไปก็แยกกัน
Squad on me! I got you! Goddamn bulldozer! I'm here, running defense!
ล็อกด้วยใช่ไหมเนี่ย
Somebody help Dallas! Joy is downed.
แม่งเอ้ยว่าแล้ว ล้อไปชั่วโมงไม่ทำเหี้ยอะไรได้บ้างวะ5 ชั่วโมงนู่นนี่นั่น เอ้ย ทบทวนหนึ่งไม่ได้ประสบการณ์เนาะ ทำไปไม่มีความหมายเลยไหม โอเคฮะขอพักก่อน กดเรื่องนู่นนี่นั่นมันก็ช้า เดี๋ยว ทบทวนนึกว่าจะไม่ได้กดนะจำชื่อแม่งก็ไม่ได้ แคปเจอร์ทันหรือเปล่าวะเนี่ย เหมือนเดียดแม่งไปสื่อแม่งให้รับรู้ ไม่ได้ประสบการณ์อาวุธหรอวะ เล่นตั้งนาน แม่งพูดแม่งเมื่อกี้ชั่ววูบส่วนตัวแม่งอารมณ์เลาะหงุดหงิดแม่งเรื่องไปอันขดข้าววะ คือจะแม่งแล้วแต่บางวันอย่างเงี้ยเนาะแม่งร้อนที่ไผ่ เย็นเย็นก็เย็นชั่ววูบแม่งให้พักผ่อนประสบการณ์ เนาะ ค้ามีปัญหาหาเลยปะเนี่ย โอ้ย ดองนานแล้วให้พักหลาย 2-3 วันแล้วไปนู่นไปทบทวนนโปเลียนแล้วก็ จะประลือหน่อยมั้ง แล้วค้างนานจังดีวะ ไม่บ่นเหี้ยเลยนักหนาไม่กลัวไม่ได้ยินได้ไงวะ อยู่แวดล้อมแล้วไม่งานนี้อยู่ แต่ปัญหาเรื่องงานกูก็เข้าใจแบบเงียบๆไม่เปิดใจนะ ไม่งั้นสักอย่าง เออ ไม่แก้ปัญหาไม่เข้าใจกันมันก็ ซากไม่เนี่ย มีความหมาย ทบทวนไม่ สบายใจหลายเลย เรียบร้อยไม่เกรงใจนะผม ทบทวนไม่ รับรู้เหรอวะ ประชดไปประชดมานั่นแหละไม่ ไม่ได้ระเบิดเน่าแล้วอารมณ์แม่งย้อนไป บัดจะดีแล้วมันก็ไม่สบอารมณ์อะไรนะแม่งแวดล้อมแม่งเข้าใจกัน ใครส่วนตัวแม่งใครมันเนี่ยช่างมันอ่ะ เรื่องแต่ใครอยู่ไม่สักอย่างอ่ะ เรื่องสอง ไม่มีคลองใสนะ ว่าพัก เก็บพักก่อน